เคยสงสัยกันไหมครับว่าเวลาเราไปทำธุรกรรมการเงินเนี่ยมีคนกลุ่มไหนบ้างที่ธนาคารต้องจับตามองเป็นพิเศษ วันนี้มีเรื่องใหญ่เลยครับ เป็นประกาศสำคัญจากปปง หรือสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ที่จะมาเปลี่ยนนิยามของบุคคลที่ต้องถูกจับตาแบบพลิกโฉมหน้าไปเลย ใช่แล้วครับคำถามก็คือ ใครกันนะ ที่จะต้องโดนตรวจสอบธุรกรรมการเงินแบบเข้มข้นเป็นพิเศษคำตอบมันซ่อนอยู่ในคำคำนี้แหละครับ คำนั้นก็คือบุคคลที่มีสถานภาพทางการเมืองครับ หรือถ้าเรียกกันในวงการสากลก็จะสั้นๆว่า PEPs อ่าพูดให้เข้าใจง่าย ๆ เลยนะ ก็คือคนที่มีตำแหน่งสำคัญสำคัญของรัฐ หรือเคยมีตำแหน่งนั่นแหละครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันทำให้พวกเขามีความเสี่ยงสูงกว่าคนทั่วไปที่อาจจะไปพัวพันกับการรับสินบน หรือการทุจริตคอร์รัปชันได้ง่ายกว่า เอาละครับ เรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่าประกาศฉบับไหนเนี่ยเขาขยายนิยามให้กว้างขึ้นขนาดไหน แล้วใครบ้างล่ะ ที่จะเข้าข่ายบ้าง เริ่มกันที่กลุ่มแรกเลย ฝ่ายบริหารระดับสูงสุดของประเทศครับ อันนี้แน่นอนอยู่แล้วต้องมีท่านนายกรัฐมนตรี รองนายก รัฐมนตรีทุกกระทรวง แล้วก็ยังรวมไปถึงข้าราชการการเมืองคนอื่นๆ ที่ตำแหน่งเทียบเท่ากับข้าราชการระดับสูงด้วย ต่อไปเรามาดูกันที่ฝ่ายนิติบัญญัติบ้าง กลุ่มนี้ก็จะครอบคลุมตั้งแต่หัวเรือใหญ่เลยครับ ประธานสภาผู้แทนราษฎร ประธานวุฒิสภา ไล่มาจนถึงสสและสวทุกคนเลย ยังไม่พอครับ ยังรวมไปถึงตำแหน่งสำคัญอย่างเลขาธิการของทั้งสองสภาด้วย จุดที่น่าสนใจมากๆ คือ นิยามใหม่เนี่ยเขาไม่ได้จำกัดอยู่แค่ตำแหน่งที่มาจากการเลือกตั้งนะครับ แต่ยังขยายไปถึงข้าราชการระดับสูงในระบบราชการด้วย อย่างเช่น นายตำรวจระดับบิ๊กๆอย่างผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผู้นำเหล่าทัพระดับสูง แล้วก็ผู้บริหารสูงสุดของรัฐวิสาหกิจต่างๆ ก็เข้าข่ายหมดเลยครับ แล้วก็ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ยังขยายวงกว้างไปถึงระดับท้องถิ่นและฝ่ายตุลาการอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นผู้ว่ากทม นายกเมืองพัทยา นายกอบจ แล้วก็ข้ามไปที่ฝ่ายตุลาการอย่างผู้พิพากษาในศาลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นศาลยุติธรรม ศาลปกครอง หรือแม้แต่ศาลรัฐธรรมนูญ รวมถึงประธานองค์กรอิสระด้วย โอ้โห เรียกว่าครอบคลุมทุกภาคส่วนจริงๆครับ เอาละครับ นอกจากรายชื่อบุคคลที่ยาวเหยียดแล้วเนี่ย ยังมีการเปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่งที่ต้องบอกว่าน่าประหลาดใจที่สุด และอาจจะเป็นหัวใจสำคัญที่สุดของประกาศฉบับนี้เลยก็ว่าได้ สไลด์นี้โชว์ให้เห็นภาพชัดเจนมากเลยครับ คือแต่ก่อนเนี่ยสถานะ PEPs พอพ้นจากตำแหน่งไปครบหนึ่งปีปุ๊บ ก็ถือว่าจบ แต่กฎใหม่นี้สิครับ เขาบอกว่าถ้าคนคนนั้นยังคงมีอิทธิพล หรือยังมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับคนที่มีอำนาจตัดสินใจในปัจจุบันอยู่ สถานะ PEPs อาจจะคงอยู่ต่อไป แบบไม่มีกำหนดเลยครับ แล้วอะไรคือจุดชี้ขาดล่ะ ก็คือสถานะนี้จะยังคงอยู่ไปเรื่อยๆครับ จนกว่าสถาบันการเงินหรือแบงก์เนี่ยจะเป็นคนประเมินแล้วบอกว่าโอเค คนนี้ไม่มีความเสี่ยงเรื่องฟอกเงินอีกต่อไปแล้ว มันเหมือนกับว่าภาระการพิสูจน์เนี่ยถูกโยนไปให้สถาบันการเงินเป็นคนจัดการนั่นเอง ทีนี้หลายคนคงสงสัยว่า แล้วทำไมถึงต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ขนาดนี้ เป้าหมายที่แท้จริงคืออะไรกันแน่ เรามาดูเหตุผลเบื้องหลังกันครับ เป้าหมายหลักๆ เลยนะครับ ข้อแรกเลยก็คือเพื่อยกระดับมาตรฐานการต่อต้านคอร์รัปชันของไทยให้ไปอยู่ในระดับสากล ข้อ สอง คือป้องกันไม่ให้ระบบการเงินถูกใช้เป็นเครื่องมือฟอกเงิน แล้วก็ยังเป็นการสนับสนุนนโยบายปราบโกงของรัฐบาล และที่สำคัญที่สุดเลย ก็เพื่อสร้างความโปร่งใสทางการเงินให้มากขึ้นครับ การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้กฎเกณฑ์ของบ้านเรามันสอดคล้องกับมาตรฐานสากลขององค์กรใหญ่ ๆ ระดับโลก อย่าง เอฟ เอ ที เอฟ หรือคณะทำงานเฉพาะกิจเพื่อดำเนินมาตรการทางการเงิน แล้วก็อนุสัญญาสหประชาชาติ ว่าในการต่อต้านการทุจริตหรือ ยู เอ็น ซี เอ ซี ซี เอ นั่นเองครับ เอาละครับ มาถึงคำถามสำคัญที่หลายคนน่าจะอยากรู้ที่สุดแล้ว ในโลกเป็นความจริง มันจะส่งผลกระทบอะไรกับใครบ้าง ชีวิตประจำวันจะเปลี่ยนไปไหม คำถามแรกที่ต้องเคลียร์กันให้ชัดๆเลยนะครับ การถูกแปะป้ายว่าเป็น PEPs เนี่ยมันหมายความว่าคนนั้นเป็นคนผิด เป็นอาชญากรไปแล้ว ใช่หรือเปล่า คำตอบคือ ไม่ใช่แบบล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับ ต้องย้ำว่านี่ไม่ใช่การกล่าวหานะครับ มันเป็นแค่การระบุกลุ่มบุคคลที่มีความเสี่ยงสูงกว่าคนทั่วไป ซึ่งทำให้สถาบันการเงินต้องมีมาตรการตรวจสอบที่เข้มข้นขึ้น ก็เท่านั้นเองครับ แล้วไอ้กระบวนการที่ว่าเข้มข้นขึ้นของธนาคาร หรือที่เขาเรียกเท่ๆว่า enhanced due diligence เนี่ยมันเป็นยังไง ง่ายๆเลยครับ ก็จะเริ่มจากเช็คก่อนว่าลูกค้าคนนี้เป็น PEPs หรือเปล่า ถ้าใช่ก็อาจจะต้องขอข้อมูลเพิ่มว่า เอ๊ะทรัพย์สินเงินทุนต่างๆ มาจากไหน จะเปิดบัญชีทีก็ต้องให้ผู้บริหารระดับสูงอนุมัติก่อน และสุดท้ายคือการคอยมอนิเตอร์ธุรกรรมต่างๆ อย่างใกล้ชิด เพื่อดูว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า และทั้งหมดที่เล่ามานี้ยังไม่ได้เกิดขึ้นทันทีนะครับ ประกาศฉบับนี้จะมีผลบังคับใช้อย่างเป็นทางการในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ยังมีเวลาให้เตรียมตัวกันอยู่ ถ้าจะให้สรุปแบบง่ายที่สุดเลยนะสำหรับคนที่เป็น PEPs เนี่ยอาจจะหมายถึงความยุ่งยากที่ต้องตอบคำถามจากธนาคารมากขึ้นหน่อย แต่ถ้ามองในภาพใหญ่ของประเทศแล้วแล้วก็นี่คือก้าวสำคัญเลยครับ ที่จะพาระบบการเงินของไทยไปสู่ความโปร่งใสที่มากขึ้น และเป็นที่ยอมรับในระดับสากล แต่สุดท้ายแล้วคำถามที่น่าคิดก็คือ มาตรการที่ดูเข้มงวดขึ้นขนาดนี้ จะสามารถสร้างความโปร่งใสให้เกิดขึ้นจริงในสังคมไทยได้มากน้อยแค่ไหน เรื่องนี้คงต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ครับ